คุณทรัมป์ออกมาโพสต์ข้อมูลจะขึ้นภาษีศุลกากรสูงสุดถึง 100% กับประเทศในกลุ่ม BRICS 9 ประเทศ เรื่องหนึ่งที่เข้ามาสร้างความกังวลในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือท่าทีของว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ โดยในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาคุณทรัมป์ออกมาโพสต์ข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวระบุว่าจะขึ้นภาษีศุลกากรสูงสุดถึง 100% กับประเทศในกลุ่ม BRICS 9 ประเทศ ถ้าหากว่าประเทศเหล่านี้รวมหัวกันเลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐครับ โดยคำขู่นี้นะครับมุ่งเป้าตรงไปที่ 9 ประเทศสมาชิกกลุ่ม BRICS ที่นำโดยจีน รัสเซีย อินเดีย บราซิล แอฟริกาใต้ อิหร่าน อียิปต์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ แล้วก็เอธิโอเปีย ซึ่งในปัจจุบันก็มีหลายประเทศกำลังแสดงความประสงค์เข้ามาเป็นสมาชิกเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นไทย มาเลเซีย หรือว่าตุรกีด้วย โดยคุณทรัมป์ออกมาระบุใน Truth Social บอกว่าต้องการคำมั่นสัญญาจากประเทศเหล่านี้ว่าจะไม่สร้างสกุลเงิน BRICS ขึ้นมาใหม่ หรือว่าสนับสนุนสกุลเงินอื่น เพื่อมาทดแทนดอลลาร์สหรัฐในอนาคต ไม่เช่นนั้นนะครับกลุ่ม BRICS จะต้องเผชิญกับการขึ้นภาษี 100% แล้วก็เตรียมนะครับโบกมือลาการขายของให้กับประเทศที่เศรษฐกิจแข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างสหรัฐไปได้เลยครับ คุณทรัมป์บอกนะครับว่าไม่มีทางที่กลุ่ม BRICS จะขึ้นมาแทนที่ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐในการค้าโลก แล้วก็ประเทศใดก็ตามที่พยายามจะท้าทายแล้วก็ทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น ควรจะบอกลาจากสหรัฐอเมริกาไปได้เลย โดยในการประชุมสุดยอดผู้นำของกลุ่ม BRICS ที่รัสเซียเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา พบว่าผู้นำของรัสเซียแล้วก็ผู้นำของจีนนะครับ บอกว่าสหรัฐใช้ดอลลาร์เป็นอาวุธ แล้วก็บอกว่าสิ่งนี้คือความผิดพลาดครั้งใหญ่ คุณปูตินพูดในการประชุม BRICS บอกว่าไม่ใช่ว่าเราจะปฏิเสธใช้เงินดอลลาร์ แต่ถ้าหากพวกเขาไม่ยอมให้เราทำงาน เราก็จะทำอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้รัสเซียถูกบังคับให้หาทางเลือกอื่นมาทดแทน แม้ว่าปัจจุบันดอลลาร์จะเป็นสกุลเงินที่ใช้กันมากที่สุดในการทำธุรกิจทั่วโลก แล้วก็ผ่านความท้าทายต่างๆกันมามากมายนะครับ แต่ล่าสุดประเทศในกลุ่ม BRICS เนี่ยก็กำลังระบุว่าประเทศเหล่านี้ครับเบื่อหน่ายอิทธิพลของสหรัฐที่มีเหนือระบบการเงินโลก ถ้าเราไปดูข้อมูลของกองทุนการเงินโลกของประเทศ IMF นะครับที่ระบุข้อมูลการใช้เงินในการจับจ่ายใช้สอยหรือว่าการทำธุรกรรมการค้ากันทั่วโลก พบว่าเงินดอลลาร์สหรัฐมีสัดส่วนคิดเป็นประมาณ 58% ของทุนสำรองเงินตราต่างประเทศของโลก แล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์หลักๆ เช่นน้ำมัน ก็ยังซื้อขายกันในสกุลเงินดอลลาร์เป็นหลัก รวมไปถึงอิทธิพลของดอลลาร์ตอนนี้ก็กำลังถูกท้าทาย เนื่องจากส่วนแบ่งของ GDP ในกลุ่ม BRICS กำลังเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ความตั้งใจของกลุ่ม BRICS ที่ซื้อขายกันในเงินสกุลที่ไม่ใช่ดอลลาร์ หรือว่าเป็นกระบวนการที่ถูกเรียกว่า de-dollarization นะครับ หรือทำให้ดอลลาร์เสื่อมความนิยมไป ขณะที่รัสเซียก็กำลังจะผลักดันระบบการชำระเงินใหม่ เพื่อมาเป็นทางเลือกให้กับเครือข่ายในการประมวลการชำระเงินนะครับ หรือว่า SWIFT ที่ใช้กันอยู่ทั่วโลกในขณะนี้ ซึ่งที่ผ่านมาสหรัฐก็ใช้เครื่องมือ SWIFT นะครับในการคว่ำบาตรรัสเซียไม่ให้ค้าขายกับชาติตะวันตกได้ อย่างไรก็ดีนะครับงานวิจัยของสภาแอตแลนติกก็บ่งชี้ว่าดอลลาร์สหรัฐยังคงเป็นสกุลเงินหลักของโลกอยู่แล้วก็เชื่อว่าจะไม่ถูกทดแทนอย่างง่ายดายได้ในเร็วๆนี้ซึ่งล่าสุดก็ถือว่าเป็นท่าทีของคุณทรัมป์ที่ทั่วโลกกังวลเพราะก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะประกาศขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีนเม็กซิโกแล้วก็แคนาดาไปล่าสุดพอออกมาพูดว่าจะขึ้นภาษีในกลุ่ม BRICS ก็ทำให้หลายคนกังวลว่าเรื่องของสงครามการค้าแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจะย่ำแย่มากขึ้นนะครับจากคุณทรัมป์เข้ามาจนไปถึงการขึ้นภาษีกลุ่ม BRICS 100% ก็ถือเป็นเรื่องที่หลายๆคนคิดว่าจะไม่สามารถทำได้จริงเพราะ 100% นี่คือตัวเลขที่สูงมากแล้วก็กลุ่ม BRICS เป็นประเทศที่มีอำนาจทางเศรษฐกิจใหญ่มากนะครับเมื่อเทียบกับสัดส่วนของ gdp โลกเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็มีคนที่วิเคราะห์ว่าคุณทรัมป์อาจจะเป็นแค่เพียงแค่การขู่ไว้ก่อนไม่กล้าทำได้จริงๆครับพี่แบงค์
อือฮึครับผมอ่ะไปดูทวิตเต็มที่หน้าจอผมนะ ผมก็ก๊อปตัว Twitter ของเขาเอ้ยไม่ใช่ทวิต X เขาโพสต์บน X Platform เมื่อวานนี้ เขาโพสต์ว่าไง แปลเป็นภาษาไทยด้านขวา ใครอยากตามพวกข่าวพวกนี้นะ นอกจากตามที่ Facebook Finnomena แล้วมาตาม Facebook Fanpage ผมได้นี่ชื่อตามนี้เลย Mr. Messenger แปลเป็นไทยอย่างนี้ ประมาณนี้ว่า แนวคิดที่ว่ากลุ่ม BRICS เนี่ยพยายามจะเลิกใช้ดอลลาร์ในขณะที่เรายืนดูอยู่เฉยๆมันจบลงแล้วทุกคน เราต้องการคำมั่นสัญญาจากประเทศเหล่านี้ พวกเขาจะไม่สร้างสกุลเงินใหม่ของ BRICS หรือสนับสนุนเงินสกุลอื่นๆใดมาแทน ตัวดอลลาร์สหรัฐอันทรงอิทธิพลได้ มิฉะนั้นพวกเขาจะต้องเผชิญกับการนำภาษีนำเข้าสูงถึง 100% และเตรียมบอกลาการค้าขายสินค้ากับเศรษฐกิจสหรัฐที่ยอดเยี่ยมนี้ไปได้เลย พวกเขาต้องไปหาประเทศอื่นๆที่โง่แทนได้ คือเขาใช้คำว่า sucker นะผมไม่รู้จะแปลคำนี้ยังไงผมแปลคำนี้แล้วกันไม่งั้นมันแรงเกินไป ไม่มีทางที่ BRICS จะมาแทนที่ดอลลาร์สหรัฐในระบบการค้าของระหว่างประเทศได้ ประเทศใดก็ตามที่พยายามจะทำเช่นนี้ ควรบอกลาสหรัฐไปได้เลย ถ้าบอกว่านี่คือการขู่ก็ขู่แรงมาก ถือว่าขู่แรงมาก แต่มาขู่ผ่านอย่างนี้แหละ นี่ ผมอย่างที่บอกไปนะ ในยุคของทรัมป์เนี่ย อ่านข่าวจะอ่านสนุก หัวข่าวจะมีอะไรให้จั่วได้เพิ่มมากขึ้น แต่ก็อย่างที่นักวิเคราะห์คาดและอย่างที่ปั๊บบอกไป นี่คือการเปิดหน้าเพื่อให้ เหล่าประเทศเหล่านี้กลับมาเจรจาต่อรอง ให้คิดใหม่ทำใหม่หน่อย ซึ่งย้อนกลับไปเรื่องข่าว BRICS เนี่ยที่มีการประชุมกันใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาจะมีการ เฮ้ยคิดกันว่า BRICS จะมีสกุลใหม่ไหมเพื่อที่จะเอามาไว้ในเป็นเงินทุนสำรองระหว่างประเทศ ก็ต้องบอกว่าไทยเราก็อาจจะมีการตอบรับเล็กๆนิดนึงนะ อย่างผมจำได้ว่า ตอนที่มีกลุ่ม BRICS มาเนี่ยนักข่าวประเทศไทยเราเองเนี่ยไปถามคุณทักษิณชินวัตร คุณพ่อของนายกของเราเนี่ย คุณทักษิณเขาก็ให้guideline ว่าคือไทยเนี่ยอยากจะเข้าร่วม BRICS ด้วย เพื่อที่จะได้รับเงินลงทุนจากต่างชาติ แล้วก็คือได้รับประโยชน์จากเพราะนี่คือเศรษฐกิจใหญ่อย่างที่ปั๊บบอก แต่ก็นี่แหละพอ และคุณทักษิณก็บอกด้วยว่า แต่ว่าก็ต้องลดแรงกดดันจากเศรษฐกิจของจากนโยบายของทรัมป์ที่อาจจะกลับมาขึ้นภาษี ด้วยการที่สนับสนุนอะไรก็แล้วแต่ที่อเมริกาเขาอยากให้ทำต้อง balance power เรื่องนี้ นี่แหละจะเห็นว่าความท้าทายและความไม่ง่ายมันเกิดขึ้นแน่ๆ แต่ละประเทศจะบริหารความสัมพันธ์ทางการค้ากับสหรัฐกับเศรษฐกิจของ กับคู่ค้าอื่นๆ นอกสหรัฐยังไง อันนี้ก็เป็นเรื่องท้าทายที่ในยุคหลังจากนี้ไปเราคงจะเจอ ข่าวเรื่องนี้แล้วก็ต้องปรับตัวกันมากขึ้นนะครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน 1 ล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 8:05 น.รายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน